ทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วมาเบิ่งกับข้าวมื้อนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้มีอ่อมไข่ อ่อมไข่น้ำใส่บักเขือ กับแกงป่า กับอันปิ้ง ปิ้งอัน ใส่อั่วพี่น้อง ปิ้งใส่อั่วกับปิ้งปลาพี่น้อง คุณยายก็ปั่นกินแน่แล้วล่ะพี่น้อง คุณยายปั่นกินข้าวแน่แล้วล่ะ เป็นใดกันแน่นอสำบายดีบ่สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สัมผัสยามุนจักหน่อยกันนะ กินข้าวอิ่มแล้วเป็นใดแน่นอ สำบายดีคุณยาย
สวัสดี กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนแล้ว
เว้าเว้ากับลูกกับหลานเฮา
กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนแล้ว
<laughs> ห่วยได้เวียกและบ่มื้อเช้านี่ หืม
เก็บผักมาใส่แกงป่า
เก็บผัก โอ้
เก็บผักชีผักหอมมาใส่แกงป่า
แซ่บอยู่บ่กินข้าวมื้อเช้า
แซ่บอยู่กินแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
กิน
ปั้นกินแล้วเนาะ
พักผ่อนแล้ว
อันทายทำทายทำบ่ทันพี่น้อง คุณยายกินข้าวอิ่มซะก่อนแล้ว <laughs>
กินมีแห้งแล้วก็
กินไม่แห้งกินยาหลังอาหารไป มาหาเลาะเบิง เลาะเบิงเดินหน้าบ้านบัดนี้ จื่นก็ถอดไฟกิ่งอยู่ ถอดไฟกิ่ง ไฟกิ่งไฟหลอดตุ่มกามันสิได้ซื้อมาใหม่พี่น้องเอ้ย หลอดไฟมันเปิดไฟบ่ออก แก้ไขเนาะพี่น้อง อืมเป็นหยังล่ะบัดนี้ ไก่เคียบ่ ไก่เคียอั่น ไก่เคียใบไม้แล้วพุ่นพี่น้อง ไก่ตาบอดมันคือเคียได้เนาะ <laughs> ไก่เคียใบไม้แต่จื่นบ่กวดบ่มื้อนี้ต้อมแล้ว ไก่ตาบอดมาเคียมาหมุนป่าหมุนดงมาพี่พี่น้อง <laughs> หมุนป่าหมุนดงเพ่ ป่าน้อยๆนี่ละ ป่าน้อยๆของคุณยาย หมุนมาทางพี่พี่น้อง ได้หยังกินแน่เนาะเช้านี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องได้หยังกินแน่เช้ามื้อนี้ โอ้ฝนตกลิ้น เมื่อวานบ่ได้หดอันบ่ได้หดผักดิ ฝนตกลิ้นขี้ดินอันขี้ดินเปียกๆ ขี้ดินเปียกๆฝนตกลิ้นเบิ่งเบิ่งไก่พี่น้องพุ่น <laughs> ไก่คุณยาย จิบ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 อยู่คือเก่า ไก่มันเคลียร์พี่น้อง มันมันไปเผาบ่ได้เด้ แต่ไปเฮ็ดใส่ปุ๋ยบ่เหรอ เฮ็ดใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นปุ๋ย ดอกเหลืองๆมันนี่ ต้อมไว้ ต้อมไว้กับไก่ มันตาบ่ดีปานใดมันคือสิมาเคลียร์มันคือจานจั่งซี้ พากันเอาไปลงไปลงขยะ ใส่ถุงแล้วก็ลงขยะพี่น้อง เขาบ่ให้เผาเด้ ตั้งแต่มี พี เอ็ม พี เอ็ม มัน ศูนย์จุดห้านี่เขาบ่ให้เผาใบไม้ใบตอก ใบไม้เราก็บ่หลายดอกน้อยๆนึง ใบไม้ใบตอกก็ได้ ลมพัดลมปลิวมา จานน่ะโลด เอาเบิ่งกันไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เวียกจิกลิกจอกหลอกอยู่ในเฮือนในซานนี่ล่ะเอาเจาะไอ้แจะ นั่งคุยนั่งเว้ากับพี่กับน้องก่อน ฮ้อนเริ่มฮ้อนแดดแล้ว <laughs> มื้อนี้สาวสว่างก็สิได้ไปศูนย์ Honda เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไป ไปสั่งอะไหล่เขากัน มันจำเป็นต้องเฮ็ดต้องแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีเงินดอกก็ต้องต้องได้เฮ็ดละ ก็ ก็ยังดีอยู่อ้ายชายก็ซอยอยู่พี่น้อง อ้ายแล้วก็อั่นซอยเหลือสาวสว่างอยู่ เพิ่นก็โอนเงินมาซอยพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆอ้ายชายก็ได้ ก็สิได้ตืมใส่ล่ะสาวสว่างก็ได้ ก็หลายพันอยู่ <laughs> ตืมใส่ มันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องแก้ไข ได้ห้าหกปีก็เอาละก็ถือว่าคุ้มเนาะพี่น้องเนาะใส่ได้อีก ห้าหกปีก็คุ้มแล้วละพอได้พายายไปนั่นไปนี่พี่น้องเอ้ย มันก็เสื่อมตามสภาพมันก็กรอบ อะไรมันก็ได้ อ้ายสาวสว่างอัน ผู้อยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็โอนเงินมาซอย อ้ายเพิ่นผู้อยู่ใกล้เพิ่นก็ก็ซอยอยู่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ <coughs> สาวสว่างก็ ก็สิได้อั่น หามาใส่นี่ล่ะ <laughs> ตืมใส่ให้มัน ให้มันพอให้มันพอหมื่นแปด หมื่นแปดพันพี่น้อง ก็จะได้ไปไปสั่งอะไรไว้แล้วเขาก็สิเอาค่ามัดจำครึ่งหนึ่งซะก่อน เอาค่ามัดจำครึ่งหนึ่งก็อีกสองอาทิตย์ เขาสิสั่งมาแต่อุดรแต่กรุงเทพพู้นล่ะก็ยังดีศูนย์เขาเจ้าก็ยังรับรองอยู่เนาะรถแต่พ.ศ. ใดแล้วเขาก็ยังมีมีอะไหล่สำรองให้ก็ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้อง เฮาก็อยากได้อัน อันดีๆเนาะ เฮาก็ อยากได้อันดีๆให้มันได้ใส่ใส่ได้ใช้ได้อีก จัก ห้าหกปีเจ็ดปีก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะพอได้อยู่นำยายนี่ล่ะ พอได้พายายไปนั่นไปนี่ มันก็สิได้ไปอุดรไปสกลจั่งซี้นะพี่น้องมันก็จำเป็นจำเป็นต้องเฮ็ดต้องต้องเปลี่ยนพี่น้อง <laughs> ซั้นล่ะเนาะพี่น้องสาวสว่างก็อั่น มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วล่ะ ก็สิได้ไปนี่ล่ะศูนย์ Honda นี่ล่ะ สายๆจักหน่อยก่อน ก็สองอาทิตย์สองอาทิตย์เขาได้อะไหล่มาก็ ก็สิอั่นแล้วรถไปจอดไว้สองมื้อพี่น้อง เขาก็สิ เขาก็สิได้ทำการ แก้ไขให้เราเนาะพี่น้องเนาะ การ มื้ออื่นนี่ก็สิได้ไปซอย มันหลายมื้อแล้วล่ะบ่ทันไปซอยเพิ่นพี่น้องอยู่ในอั่นวัดก็ได้วัดบ้าน ก็ได้ไปซอยเพิ่นแผ่เงินนั่นล่ะอันซอยประดับประดานั่นนี่นู่นก็ สาวสว่างก็บ่ได้ไปพี่น้องสาวสว่างก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องมันก็ ยังยากเนาะมื้ออื่นอยู่ดีมีแรงก็สิไป ไปจังหันจังเพลนำเพิ่นอยู่ อยู่วัดบ้านเราพี่น้อง ที่สาวสว่างเที่ยวไปวัดแต่มันวัดป่า อันที่เพิ่นเป็นบุญมื้ออื่นนี่เป็นวัดบ้านพี่น้อง สาวสว่างก็สิได้ไปดอกมื้ออื่นไปจังซื้อแนวกินมาเฮ็ดไปจังหันจังเพลนำเพิ่น ก็อยากมา พูดมาจานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มีหยังก็อยากอยากเว้าอยากคุยสู่พี่น้องฟังเรานี่ล่ะ ก็บ่มีหยังดอก <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ ก็วนๆเวียนๆไปนำจั่งซี้ล่ะนำเวียกนำเรือนนำซานพู้นยายย่างไปแล้วเรามาเอาไก่เรากิน อันกินข้าวแต่ลิโตนมันตามันบอด มันถูกเขาเตะ <laughs> ต่อสู้ต่อสู้กันกับตัวผู้ช่วงหนึ่งยายเอาตัวผู้มา เอามาแต่อั่นวัด เอามาแต่วัดแม่ชีอยู่พู้นล่ะพระอาจารย์เพิ่นเลี้ยงไว้ห้วยเป็นซาวกว่าโตนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดกรงเฮ็ดอั่นตาข่ายใส่คือเลี้ยงนกยูงนี่ ยายเลาก็เลยบูชามามันมาแพร่แล้วก็เอาคืนพระอาจารย์ไปแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยอันนี้ มันก็เลยมาต่อสู้กันมันตัวผู้หลายตัวเนาะเพิ่นเอามาปล่อยใส่กัน เอาซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็อั่นคิดฮอดคิดถึงพี่น้องซุผู้ซุคน เหมือนเก่าเช่นเดิมนี่ล่ะภาพบรรยากาศก็ได้ ในเรือนในซานสาวสว่างเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเวียกเรือนก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนู่นนี่นั่นแล้วก็ ก็ไปเวียก ก็ไปเวียก อั่น นำรถนำเรือบัดนี้ ต้องแก้ไขก็เฮ็ดไป ตามสภาวะ ตามแต่ละอันเวียกแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดำเนินต่อไป หาย่างเลาะแหล้วสาวสว่างก็ได้ยามแลงต้องออกกำลังพี่น้องสาวสว่างก็ได้ หมอเขาก็ว่าอั่นไปตรวจประจำปีก็คอเลสเตอรอลเริ่มสิมา ก็เลยได้อั่นคุมอาหารพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็กินแต่ไข่ต้ม ข้าวก็จำกัดลงก็กินแต่ข้าวจ้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวก็บ่ค่อยกินดอก ก็โดนโดนคันคิดอยากก็ปั้นเทื่อหนึ่ง มัน มันขี้คร้านไปหาหมอพี่น้อง มันบ่แม่นหยังดอกพาเพิ่นไปก็เมื่อยแล้ว จั่งสิเจ้าของไปนั่งท่ารับยาอยู่ ก็ฝึกเจ้าของไปนี่ล่ะ ตาม ตามหมอเขาเจ้าแนะนำมา ได้บ่ได้จั่งใดก็ อั่น ก็ต้องดูแลตัวเองแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตาม ตามเรานี่ล่ะ ตามตัวเองเจ้าของสิเฮ็ดได้นี่ล่ะพี่น้อง สาวสว่างก็ได้ มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยอั่น เด็กน้อยนักเรียนเริ่มปิดเทอมแล้วเดะพี่น้อง เขาสอบ สอบซุม อั่น เขาเจ้าปะ อั่น เขาเจ้า อั่น อันนั้นน่ะ เขาเจ้าจบการศึกษาน่ะ ม่วนจบ ม.สาม ม.หก เขาก็ไปต่อมหาลัยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาสอบไปหาต่อมหาลัยเด็กน้อยในคุ้มชาวคุ้มนี่ลูกหลานก็หลายคนอยู่ บ่ได้อยู่อีกแล้วบัดนี้มีแต่ผู้เฒ่า <laughs> มีแต่ผู้เฒ่าบัดนี้ เขาไปหาเรียนอยู่อุดรแหน่อยู่ขอนแก่นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ลูกหลานก็ได้ เขาจบการศึกษาเขาก็ไป ไปเรียนไปหยังไปเฮ็ดการเฮ็ดงานซั้นนะ ลูกหลานสาวสว่างก็อยู่ทางใกล้ทางไกลก็มีอยู่ ลูกหลานบ่หลายพี่น้อง ได้ผู้ละคนสองคน เอื้อยอ้ายก็ได้ ลูกเต้าก็นี่ บักม่วงก็เริ่มเป็นหมากอ่องต่องอ่อนต่อนอ่อนแต่นแล้วพู้น บักม่วงสาวสว่างบักม่วงแก้ว เอามาปลูกใหม่ได้สองปีนี่ สองปีจะเข้าสามปี เอาซั้นแล้วเนาะพี่น้อง สาวสว่างก็บ่มีหยังดอก คิดฮอดคิดถึง มาพูดมาจาให้ฟัง แต่ละมื้อสาวสว่างสิไปไสเฮ็ดหยังก็ การมาพูดมาจามาพูดมาคุยเนาะ ก็ เราได้เว้าได้คุยได้พูดได้จาเราก็ ก็ดีใจก็ได้คุยได้เว้ากันพี่น้อง สาวสว่างก็โชคดีอยู่ดอกเอื้อยอ้ายก็ดีซุคนอยู่ คันขาดตกบกพร่องอันใดก็ อั่น เพิ่นก็ยื่นมือมาช่วยพี่น้อง สาวสว่างก็โชคดีอยู่ดอก เจ้าของก็ช่วยตัวเองนำแหน่ อ้าย อ้ายชายเพิ่นก็ช่วยนำแหน่เนาะ ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นนั่น อันนั้นก็ได้ อั่น ผู้เพิ่นยาก ลูกยังน้อยยังหยังหารายได้บ่มีเพิ่นก็บ่ได้ช่วยก็บ่เป็นหยังดอก ก็ช่วยเหลือกันไป สาวสว่างก็ ม่วนอ้าย อั่น เพิ่นก็ยื่นมือมาช่วยดีอยู่ เอื้อยอ้ายก็ได้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สาวสว่างก็มาพูดมาจาให้ฟังนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิไปสายสายจักหน่อย เฮ็ด อั่น เวียกนั่นนี่นู่นแล้วก็ นำเรือนนำซานหยังแล้วก็สิได้ไปพี่น้อง สิไป อั่น สั่งอะไหล่เพิ่น ไปมัดจำเพิ่นไว้ เป็นจำนวนเงินก็หมื่นแปดนี่ล่ะ หมื่นแปดพันก็สิมัดจำไว้ก็สิหว่างเก้าพันนี่ล่ะพี่น้อง สาวสว่างก็ได้ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวสว่างด้วยดีมาตลอด ถึงแม้ว่า อั่น จั่งใดก็ อั่น ก็ยัง อั่น ก็ยังให้กำลังใจดีอยู่เนาะพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ การกระทำคำพูดวาจาอันใด มันบ่ถูกตาต้องใจ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งใดก็ อั่น ในชีวิตคนเรามันก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง มันก็จั่งซี้ล่ะ ต้องดำเนินไป เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ที่เข้ามาให้ให้กำลังใจ อั่น ครอบครัวสาวสว่างก็ได้ เข้ามาให้กำลังใจยาย ซุผู้ซุคนก็ดีหมดอยู่ ขอขอบขอบบุญขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็สำบายดีจ้า